โอ้โห สภาพนี้จะไหวไหมล่ะพี่น้อง ลองมาดูกันนะฮะว่าจะไหวหรือไม่ เป่าฝุ่นออกมานี่ฟุ้งฟิ้งไปหมดเลยนะครับผม เราก็ทำการฟอกล้างแล้วก็ steam ไปให้พี่แกเลย เอาจัดหนักจัดเต็มให้พี่แกไปเลย พี่แกอุตส่าห์เอาฝุ่นมาฝากเราเยอะ เราก็จัดให้สิครับรออะไรล่ะ ตอนแรกผมก็แนะนำสปาภายในไปเลยนะ แต่พี่แกมีเวลาน้อย เฉพาะฟอกเบาะนะฮะก็ใช้เวลาไปประมาณ 4 ชั่วโมงนะ จิ๊บจิ๊บใช่ปะรอได้ไหมฮะ รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็กลับบ้านไปก่อน หรือไปเดินเล่นก่อน หรือไปกินกาแฟก็ได้นะครับผม มาดูนะฮะก่อนทำรถพี่แกนะครับผม โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย มาถึงอาจารย์เคแล้วไม่ต้องเป็นห่วงครับ เดี๋ยวดูแลให้เต็มที่ แต่อย่ามาเต็มส้วมมาผมแล้วกันนะ <laughs> หยอกๆนะครับคุณพี่ เดี๋ยวมาให้ดู slow motion แบบช้าๆกันหน่อยนะครับผม อุปกรณ์ steam ของเราก็มีประมาณนี้ มาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่เลยว่าขั้นตอนมีอะไรกันบ้าง เราก็จะให้สาวๆมาทำเหมือนเดิม ถ้าให้ผู้ชายทำเดี๋ยวมันเสร็จไวเกิน อุปกรณ์ของผมก็บ้านๆพื้นๆเลยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะแต่ไอ้เรื่องดูดน้ำเนี่ยต้องเรียกผู้ชายเพราะมันใช้แรงนิดนึง แล้วก็มา steam ให้พี่แกนะฮะเพื่อฆ่าเชื้อให้พี่แกสักหน่อยเวลาขับไปนั่งไปจะเอ้ยสบายโว้ยไม่คันหลังแล้วเว้ยเฮ้ยเป็นไงครับผมเริ่มจะแจ่มแววขึ้นมาแล้วสิเริ่มจะพอน่าใช้แล้วไหมฮะเบาะผ้าก็มีข้อดีเหมือนกันนะฮะข้อเสียมันก็มีมาพูดถึงเรื่องข้อดีกันบ้างดีกว่า เวลาเราเดินทางไปไกลๆนั่งไปนานๆนะเราลองจับข้างหลังดีมันไม่เปียกนะ ผมว่ามันสบายมันเย็นกว่านะฮะแต่ข้อเสียมันเลอะง่ายเกินและข้อดีมันขนาดนี้ผมว่ายอมดีกว่าครับผมก็นานๆมาสปาภายในแบบนี้สักทีนึงหรือสปาฟอกเบาะมาในทีนึงพี่แกนี่ก็ผมฟูไปเลยนะฮะสงสัยงานจะยุ่งนิดนึงมั้งใช่ปะเล่นเสียหัวยุ่งหัวหมุนไปเลยสี่ภรรยาของเขานี่ใช้จังเลยนะกลางวันทำงานกลางคืนตัดคลิปโอ้โหเวลาไหนไปหลับไปนอนครับเนี่ยนอนน้อยแต่นอนนะจ๊ะฟอกเบาะแค่4ตัวนะใช้เวลาโคตรนานเลยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถนะครับผมอันนี้ผมก็จะฟอกไปทั้งหมด4รอบเลยนะครับผม4รอบจริงๆ4รอบจริงๆนะครับไม่ได้โม้ผมจะโม้ไปทำไมอ่ะแล้วผมจะพูดว่าโม้ไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> steam เหรอหมายถึง steam แบบนี้เหรอผม steam ประมาณสัก2รอบ3รอบได้นะแล้วก็ให้น้องๆเอามาดูดเก็บงานอีกทีนึงแล้วพี่แกขับรถไปจะเปียกกันหรือเปล่าสงสัยกันหรือเปล่าไม่เปียกครับผมก็คือแบบชุ่มไปเลยแบบนึกว่าไปนั่งตรงน้ำมาประมาณนี้ไม่เปียกครับผมนี่ครับผมหลังจากเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะฮะเราดูแลเป็นไงกันบ้างครับผมก็คือดูแลแบบญาติสนิทมิตรสหายนะฮะแต่คิดเงินนะแจ๊ใครที่อยากสวยอยากหล่ออยากสะอาดอยากจั๊วะแบบนี้อยากคลีนแบบนี้ก็สะกิดมาได้นะครับผมถ้าสปาภายในนะแจ่มกว่านี้เยอะเลยพี่แกนี่โคตรชอบเลยนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะฮะเดี๋ยวรอบนี้เอาน้ำจิ้มไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาเอาหมูนะครับผมเดี๋ยวเราแถมผักให้ด้วยไม่ใช่หมูกระทะแห่หยอกหยอกนะครับคุณพี่อยากสวยอยากหล่อสะกิดมานะฮะตลอด
บ๊ายบาย